Oh my god หวาดเสียวมาก
มีความแบบว่าอันตรายครับ dangerous ล่าสุดคือซื้อทีวีมาก่อนที่จะ เอ่อบ้านเสร็จ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bryan Tan Channel นะครับ แล้ววันนี้นะฮะ เรากลับมาพบกับวิดีโอคนเห่อบ้านนะครับผมบ้านหลังที่สองเนี่ยคือ นานมากนะครับ แต่มีความคืบหน้าเกิดขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้บ้านเป็นยังไงกันแล้วบ้าง
ตอนนี้นะฮะ กระเบื้องที่เราเอาไว้มามุงหลังคาเป็นกระเบื้องสั่งพิเศษนะครับ สไตล์แบบคลาสสิกนะครับ ได้มาถึงแล้วนะฮะ ปูหลังคาบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ใช้วิธีการ ลากกระเบื้องขึ้นไป แล้วก็ให้คนปูด้านบน ปู นะฮะ ใกล้จะเสร็จละนะครับ กระเบื้องสวยมากเลยนะ ถ้าดูจากแบบว่าข้างนอกอะครับ มันจะเป็นลายสวยมากเลย ตอนนี้ข้างหลังเขาปูเต็มเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ข้างหน้านะฮะ ต้องวางทีละแผ่น แล้วก็เจาะทีละอันนะครับ สวยเนาะ กระเบื้องนี้พอวางแล้วสวยมาก ว้าว คุณผู้ชม ตอนนี้เขาเริ่มเอาพวกเศษไม้ออกแล้วนะครับ เริ่มเห็น เอ่อ เสาบ้านโล่งๆแล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังก่ออิฐ สร้างผนังแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผนังเนี่ยถ้าก่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ คุณผู้ชม โอ้ my god หวาดเสียวมาก แล้วข้างบนรับอ่ะ นี่นะครับเป็นการเอ่อ ก่ออิฐนะครับ ชั้นบนเขาต้องวางไม้นะครับ เพื่อขึ้นไปก่อด้านบน กับความสูง ที่น่ากลัวมาก จบ professional
บ้านตอนนี้นะฮะผมเริ่มก่อผนังกันข้างในนะฮะเรียบร้อยนะครับผมแต่อาจจะไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะตอนนี้เริ่มมีงานโครงไม้นะครับผมจะบอกว่าผู้รับเหมาทำไปบ่นไปนะฮะเขาว่างานมันแบบละเอียดถี่ยิบเลย แล้วก็เขาเรียกว่ามันงานยากงานยากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูดีกว่า ช่วงนี้ก็ต้องระวังของการโดนตะปงตะปูนะฮะเดี๋ยว Bryan Tan อาจจะต้องเดินดูตะปงตะปูต่างๆนะครับ ไม่อย่างนั้นก็คือนอกจากจะได้ทำคลิปแล้วนะฮะอาจจะได้ ทำแผลด้วย ตอนนี้สระว่ายน้ำนะฮะทีมสระว่ายน้ำเขารอด้านหน้าให้เสร็จแล้วเขาค่อยมาปูกระเบื้องสระว่ายน้ำนะครับ อี พี นี้มีความแบบว่าอันตรายครับ dangerous การเข้ามาในงานไซต์ก่อสร้างเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะฮะที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะฮะตรงนี้นะครับผมตรงบริเวณนี้นะฮะจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นบานประตูนะครับผมที่สามารถเลื่อนออกมาได้ แล้วก็เปิดเห็นสระว่ายน้ำได้นะครับ อย่างที่เราเคยบอกไว้นะฮะตอนนี้เขากำลังก่อปูนแล้วก็ตัวอิฐใช้เป็นอิฐมอญแดงนะครับเพื่อให้ความแข็งแรงของบ้านนะฮะเข้ามาปุ๊บตรงนี้จะเป็นนั่งเล่นครับผมจะเป็นที่นั่งเล่น แต่จริงๆก็เป็นเอาไว้โชว์แหละ ข้างบนนี้น่าจะต้องไปหา chandelier มา อันนี้เป็นงานหนักละ ไม่ได้มาคุมงานหรือดูงานเองเลย เพราะว่าเราจ้างมืออาชีพที่เป็น professional นะครับมากๆ ตั้งแต่การออกแบบวัดค่าอะไรต่างๆนะครับ โครงสร้างต่างๆเนี่ยคือใช้ตามวิศวกรเลยนะครับผมทั้งวิศวกรแล้วก็สถาปนิกนะครับผมการเลือก item บางอย่างเนี่ย Bryan Tan ก็อาจจะต้องเป็นคนเลือกเองนะฮะใน อี พี ถัดๆไปนะฮะข้างบนนี้เขาจะทำเป็นฝ้านะครับเป็นฝ้า แล้วก็ตรงนี้ผนังตรงนี้จะเป็น chandelier นะฮะจริงๆตรงนี้เป็นประตูผ่านเข้าไปในห้องนอนนะครับผมนะฮะแต่ว่าอาจจะทำให้ไม่เหมือนประตูมากนักนะฮะและนี่คือโจทย์ที่ยาก ห้องนอนนะครับ ก็ไม่กว้างมากครับ ห้องนอนพอแบบอยู่ได้ นอนได้นะครับผม
ทำชั้นสองได้เลยเนี่ย
ก็มีคนถามเขาแบบงงกันว่ามีการสร้างตึกสูงขึ้นแบบสองชั้น คือเขาคิดว่าทำบ้านสองชั้น แต่จริงๆแล้วทำชั้นเดียว แต่แค่แค่สูงมากเฉยๆ อยากให้มันมีความแบบอลังการอยู่ในนี้ แล้วก็อยากให้มันจบ ตรงโซนนี้จะเป็นเอ่อเตียงนะครับผม เอาไว้ดูทีวี ซึ่งทีวีใหญ่มาก ล่าสุดคือซื้อทีวีมาก่อนที่จะเออบ้านเสร็จซื้อเก็บเรียบร้อยแล้วทีวี เจ็ดสิบห้านิ้วมันจะใส่ได้แบบว่ายังไงอะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เขายังก่อผนังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เอ๊ะหรือเสร็จแล้ว เขาก็จะมีเว้นช่วงที่เขาเว้นไว้ก็คือสำหรับประตูหน้าต่างนะฮะสำหรับการเอ่อเอาบัวมาใส่ เอาไม้ฉลุต่างๆ อันนั้นคือก็จะเป็นในเรื่องของการตกแต่งในเชิงโครงสร้างนะครับ เรื่องของการ build in อันนี้ก็ได้คุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คาดว่าน่าจะหนักอยู่ไหวไหมเนี่ยกับการแบบหาเงินทันสร้างบ้านไหมเนี่ย แต่ก็อยากให้มันเสร็จเร็วๆนะฮะ งงไหมมีความเสร็จเร็วๆ แต่ว่าเอ๊ะ หาเงินทันไหม คือตอนนี้Bryan Tan อะกลายเป็นกั๊ก ไม่กล้าซื้อนู่นไม่กล้าซื้อนี่ครับช่วงนี้ เพราะว่ากลัวแบบจู่ๆมีแจ็คพอตแบบบุ้ม เออ chandelier สามแสนห้าขึ้นมา บุ่ม เครื่องฟอกอากาศอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมฮะ
ต่อเองไหมคะ chandelier
ไม่ไม่น่าจะต่อเองนะ ล่าสุดนะครับก็คุยกันเรื่องระบบแอร์นะครับระบบแอร์ก็เป็นระบบแบบมืออาชีพนะฮะแบบแอร์ซ่อนฝ้า professional นะเราจะได้ไม่ต้องแบบ
อ๋อเราไม่ได้มาติดเป็นตัวตัว
เห็นแอร์ ใช่ไม่ได้ไม่ติดแอร์เป็นตัวตัวนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น walk in closet ตรงฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นตู้เสื้อผ้าสูงไปจนถึงข้างบนนู้นเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเออเขาเรียกว่าเป็นห้องเอาไว้แต่งหน้าทำผมเก็บของเป็นห้องส่วนตัวต่อไปเราก็จะมีที่เก็บเสื้อผ้าที่ใหญ่แบบนี้แล้วนะฮะเพราะเสื้อผ้าเยอะแต่แต่คิดว่าก็คงไม่ไม่พอส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนห้องน้ำละนะฮะจะมี อันนี้จะเป็นห้องน้ำทั้งหมดนะครับผมจะมีโซนที่เป็นอ่างล้างมือนะครับผมอ่างล้างมือแล้วก็มีกระจกนะครับผมเอาไว้โชว์ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่นะฮะห้องน้ำก็จะเป็นสองระบบด้วยกันนะฮะตรงนี้น่าจะมีกระจกนะครับผมอู้ ไม่แคบนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าห้องน้ำจะแคบไม่เน้นใหญ่มากนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้แบบใช้เวลาในห้องน้ำนานมากเท่าไหร่
นึกว่าเป็นคนไม่อาบน้ำ
ว้ายอาบอยู่เป็นคนอาบน้ำแล้วก็
อาบอยู่แปลว่า
แปลว่าไม่อาบหรอได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้
บ้านพร้อมอยู่ไหม
บ้านพร้อมอยู่แปลว่าไม่พร้อมนะเพื่อนหรือแขกที่มาบ้านสามารถเข้าห้องน้ำตรงโซนนี้ได้เพราะว่า เรานะฮะจะเปิดตรงนี้เป็นประตูกั้นแล้วเขาสามารถมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้เก็บแบบว่า พวกเครื่องใช้ต่างๆเก็บรองเท้านะฮะวอลตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ครับอยากให้มันเสร็จเร็วๆอ่ะ นะฮะเพราะว่าตอนนี้เห็นแต่ผนังนะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อ ของจริงเนี่ยจะสวยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับฝีมือในการทำนะครับผมตอนนี้เขาเริ่มที่จะ เอ่อแพลนงานปูนปั้นนะฮะหลังคาตรงนี้ครับผมต้องใช้คน นะฮะขึ้นไปปั้นขอบนะครับปั้นขอบให้มีความแบบเป็นชิโนโปรตุกีสนะครับผมมีความแบบคลาสสิกนะฮะเสาต่างๆนะครับผมจะต้องมีการปั้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เราสั่งเมอร์ไลออนเรียบร้อยแล้วนะฮะ สั่งทำเมอร์ไลออนตัวพ่นสิงโตพ่นน้ำนะครับตรงฝั่งนั้นสั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราดูว่าเมอร์ไลออนที่นี่จะเหมือนกับที่สิงคโปร์หรือเปล่าแต่ได้ข่าวว่าที่สิงคโปร์ไม่มีแล้ว <laughs> ช่วงนี้นะครับผมก็เป็นช่วงที่ดีนะฮะสำหรับที่บ้านนะครับผมดอกไม้ใบหญ้านะครับขึ้นสวยโตนะฮะแต่คาดว่าอาจจะต้องคิดการจัดสวนนิดนึงนะฮะตอนนี้ดอกขึ้นสวยมากเลยเนี่ยทำไมดอกไม้สีเหลืองถึงออกเยอะมากเลยที่บ้านอะเป็นสีทองเหลืองส้ม สวยเนาะตัวนี้ก็กุหลาบอย่างต้นนี้ก็ออกดอกสวยงามนะครับจริงๆดอกอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย คุณผู้ชมต้นนี้โตเร็วมาก อยากจะแหวก โอ้โห ออกดอกเต็มเลยอ่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นต้นฝ้ายคำนะครับผม ปลูกมาเนี่ยไม่คิดว่าปีนี้เขาจะออกดอก ไม่เคยคิดเลยว่าต้นนี้มีดอกนะฮะ แล้วดอกสวยด้วยนะครับ ดอกแบบเยอะมาก อู้ลาล่า มันออกเองนะครับ ได้ไหมเป็นอีเจ้ยไหม อีเจ้ยแหยมยโสธรไหมครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นดอกโมกนะครับผมกำลังออกแล้วนะฮะ
ไม่ใช่โม่ง
โมกนะกะ
นะคะ
ถูกแล้วเจ้า ความเชื่อของคนเหนือก็คือว่าถ้าดอกโมกออกเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนแบบโมกออกโมก โมก โมกเงี้ยนะฮะ
แล้วมันแปลว่าอะไรคะในภาษาไทย
เหมือน โมกคือการแบบว่าเจริญรุ่งเรืองเงี้ยฮะ โมกนะฮะ แต่ถ้าโมกตานี่คือเป็นโมกตาใส่อย่างอีแต่มันนี่คือภาษาเหนือโมกตา ก็คือการทำตาใหญ่ตาโตนั่นเองนะฮะ ยังไงก็ลาไปก่อนแล้วครับผมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมหวังว่าวิดีโอหน้าเนี่ยจะเห็นสีสันมากขึ้น เพราะวิดีโอหน้าเขาคงฉาบผนังเรียบร้อยนะฮะ
หวังว่า
หวังว่านะฮะ น่าจะฉาบผนังเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็โครงสร้างนะครับที่เป็นโครงสร้างใหญ่เนี่ยคงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ และ อี พี ถัดไปก็คงจะเป็นเรื่องของการ build in หนักใจมากกับ build in เพราะว่า ล่าสุดก็คือเช็คราคาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นลมล้มตึงนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผม Bryan Tan นะครับ ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย